สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน นี้ก็จะพามาชมหนูสามเดือนสิบเอ็ดวันนะครับ หนูคอกนี้เขาขึ้นโลตอนอายุ สองเดือนสิบเจ็ดวันนะครับผมเขียนประวัติไว้อยู่นี่ครับ นี่ครับ ขึ้นโลตอนอายุสองเดือนสิบเจ็ดวันนะครับ เดิมทีคอกนี้มีห้าตัวนะครับ ตายไปหนึ่งตัว เฉพาะตัวผู้นะมีห้าตัว ตายไปหนึ่งตัว เหลือสี่แล้วก็ แบ่งๆเข้าไป สองตัวครับผมเก็บไว้ สองตัวครับ นี่ครับ ผมจะจับชั่งให้ดูนะครับผม นี่ครับตัวนี้สีเขาจะเหมือนแม่เขานะครับ แต่พ่อเขาจะดำนะครับ นี่ครับตาชั่งผมตัวเดิมนะครับผม สังเกตหางหนูผมนะครับ เกล็ดเขาจะสวยมาก เกล็ดหางเขาจะสวยมากเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นภาพนิ่งให้ดูนะครับ ว่าเกล็ดเขาเป็นเป็นแบบไหนครับ มันคล้ายๆเกล็ดปลาตะเพียนนะครับไม่ไม่คล้ายหรอกเหมือนเลยแหละ มันจะสลับปันปลาสวยมากนะครับ โอเคขึ้นช่างเลยครับ นี่ครับสามเดือนสิบเอ็ดวันนะครับ นิ่งลูกนิ่งนิ่งนิ่ง นะครับ โลสองนะครับ ชอบหางมากเลยหางใหญ่มาก นะครับเดี๋ยวเอาอีกตัวมามาชั่งให้ดูครับ นะครับ อีกตัวนะครับเนี่ย นี่ครับเหมือนกันเลยครับพี่กับน้อง นี่นะครับ เดี๋ยวพอช่างตัวนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะพาไปดูพี่มันนะครับ พาไปดูพี่มัน พี่มันหก หกเดือน หกเดือนนิดๆครับแต่ไม่รู้ว่าหกเดือนเท่าไหร่เดี๋ยวผมไปดูประวัติอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ ตัวนี้น่าจะแน่นน่าจะแน่นกว่าตัวนั้น เท่ากันเลยครับ หนึ่งจุดสอง เท่ากันเลยครับ โอเคครับผม นี่นะครับ พ่อพันธุ์รุ่นต่อไปผมก็จะใช้อยู่ประมาณนี้ เน้นพ่อพันธุ์ หนึ่งจุดห้า ขึ้นไปนะครับ ปีนี้นะครับ ปีนี้ผมจะเน้นพ่อพันธุ์ หนึ่งจุดห้า ขึ้นไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาไปชมพี่มันครับ นี่ครับ พามาชมพี่มันอายุหกเดือน หกเดือนกับอีก เจ็ดวันนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมมันเกิดวันที่ สิบห้าเดือนเก้า หกเดือนกับอีก เจ็ดวันนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับผมดูหางแต่ละ ดูหางหนูผมนะครับ นี่ครับ นี่ครับหางเขาจะสวยมากเดี๋ยวผมจะถ่ายมันขึ้นภาพนิ่งให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นพี่นะครับนี่ นี่ครับตัวนี้ดำดำเหมือนพ่อครับตัวนี้สวย สวยมากเลยครับตัวนี้ ไม่รู้อะผมว่าสวย นี่นะครับ โอเคนี่ครับตาชั่งครับ เดี๋ยวขึ้นตาชั่งให้ดูแล้วครับนี่ครับ ปึ๊บ ไปลูก นี่นะครับผม หนึ่งจุดแปด ครับผมหกเดือนกับอีกเจ็ดวันนะครับ หนึ่งจุดแปด ไปแล้วครับผม เพาะเองพัฒนาเองนะครับ ประสบการณ์ล้วนๆครับประสบการณ์ล้วนๆ แรกๆเลี้ยงได้โลสามเนี่ยผมว่าสุดยอดแล้วครับ นี่ครับมันจะมีพี่อีกตัวหนึ่งครับเนี่ย นี่ครับพี่มันอีก พี่ของตัวนี้ครับ ตัวนี้แปดเดือนนะครับ ตัวนี้แปดเดือนครึ่งครับ แต่ทับแล้วครับแต่ไม่รู้ว่าจะน้ำหนักจะลดหรือเปล่านะครับต้องดู นี่ครับ ดูท่าทางจะจะลดแล้วครับ เพราะว่าเห็น เห็นเอวแล้วเอวคลอดแล้วเนี่ย นี่ครับหนูพ่อตัวเดียวกันเนี่ยดูหางครับ หางเหมือนกันหมดเลยครับหางใหญ่ แต่ตัวนี้ยาวครับตัวนี้ได้ยาว แต่เหมือน หน้าเหมือนพ่อทุกตัวเลย นี่ครับเดี๋ยวขึ้นตาชั่งดูครับ ปกติตัวนี้โลแปดนะครับตัวนี้น่าจะลงแล้วแหละ นั่นไงว่าแล้ว เดี๋ยวโลเจ็ดครับ กลัวตัวเมียหรือเปล่าครับ เดี๋ยวโลเจ็ดครับ โอเคครับผม มาอัปเดตหนูสามเดือนให้ชมครับ ที่ว่าหนูสามเดือนขึ้นโลน่ะ อยู่นี่มี หลายตัวแล้วครับหนูสามเดือนขึ้นโล โอเคนะครับฝากติดตามฟาร์มหนูพุกใหญ่ดงอุดมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ